ส สวัสดีค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะ พอดีว่าเอ่อเป็นความร่วมมือของงานวิจัยที่จะพัฒนาให้กาแฟเนี่ยไปเอ่อเขาเรียกให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาโมเดลเอ่อเอ่อธุรกิจกาแฟให้ครบวงจรนะคะ ซึ่งเนี่ยก็จะมีการรวมตัวของวิสาหกิจชุมชนนะคะ ในงานที่นี้นะคะก็จะได้รับความร่วมมือจากเอ่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวนเกษตร กลุ่มวิสาหกิจเอ่อขอโทษค่ะ กลุ่ม กาแฟภูเสือเต้น แล้วก็กลุ่มรอยทางบ้านสวนตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีกาแฟพัฒนะ นะคะ แล้วก็มีกาแฟของโยซิยา ตอนนี้เนี่ยกำลังโชว์คั่วกาแฟอยู่นะคะ ลองลองดูได้เลยนะคะ ก็จะมีการคัดเมล็ดกาแฟนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคั่วกาแฟด้วยมือนะคะ ส่วนความคาดหวังที่เราต้องการนะคะ คือเราจะพัฒนาโมเดลธุรกิจกาแฟอย่างครบวงจรนะคะ เพื่อความยั่งยืนของวิสาหกิจชุมชนกาแฟค่ะ
ของกาแฟ